เช้านี้ที่หมอชิต
ไปที่จังหวัดยะลากันหน่อยนะคุณผู้ชมเกิดเหตุระทึกที่อำเภอธารโตนะคะเมื่อมือระเบิดของกลุ่มก่อความไม่สงบถูกเจ้าหน้าที่วิสามัญเสียชีวิตที่หลบซ่อนนะคะ
ครับ
ต่อมาชาวบ้านกลุ่มหนึ่งเนี่ยไปบุกแย่งศพ กู้ภัยพาศพหนีแบบนี้ค่ะ เนี่ยค่ะ นี่เป็นภาพที่ชาวบ้านกลุ่มหนึ่งนะคะทุบรถของกู้ภัยขณะที่กำลังขนศพของกลุ่มผู้ก่อความไม่สงบรายหนึ่งที่เพิ่งจะถูกเจ้าหน้าที่วิสามัญฆาตกรรมไปส่งโรงพยาบาลธารโตนะคะชาวบ้านกลุ่มนี้ไปแย่งศพ จากเจ้าหน้าที่ค่ะเพราะอะไรอ่ะเจ้าหน้าที่จะเอาศพเนี่ยไปชันสูตรไงพิสูจน์เอกลักษณ์ส่วนบุคคลนะคะเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นในพื้นที่ตำบลบ้านแหลอำเภอธารโตจังหวัดยะลาเมื่อวานนี้เป็นผลมาจากการที่เจ้าหน้าที่หน่วยปฏิบัติการพิเศษส่วนที่กำลัง3ฝ่ายเข้าพิสูจน์ทราบเป้าหมายตามที่ได้มีการ รับแจ้งจากแหล่งข่าวว่า มีผู้ก่อเหตุการรุนแรงที่เกี่ยวข้องกับเหตุระเบิดในพื้นที่เข้าไปอาศัยหลบซ่อนอยู่ในบ้านหลังหนึ่งในพื้นที่หมู่ที่1แล้วหลังจากที่ มีการเจรจาการกล่อมให้คนร้ายที่หลบซ่อนตัวอยู่ภายในบ้านเนี่ยออกมามอบตัวนะคะก็มีการขอความร่วมมือจากผู้นำท้องถิ่นแล้วก็ผู้นำ ศาสนาให้ร่วมเจรจาด้วยนะคะ
ครับแต่ก็ไม่เป็นผลนะครับจนกระทั่งเวลา 5:45 นาทีนะครับคนร้ายใช้อาวุธยิงเข้าใส่เจ้าหน้าที่นะครับเพื่อเปิดทางหลบหนีทำให้เกิดการยิงต่อสู้กันนะครับคนร้ายเสียชีวิต1รายทราบชื่อนายอิบรอเฮมสาและอายุ 42 ปีมีความเชี่ยวชาญในการประกอบระเบิดแสวงเครื่องพบหลักฐานว่ามีส่วนร่วมในการลอบวางระเบิดปั๊มน้ำมันปตท.สาขาธารโตรวมทั้งลอบวางระเบิดรถเจ้าหน้าที่ตำรวจซึ่งเข้าตรวจสอบที่เกิดเหตุคนร้ายวางเพลิงเผาเครื่องจักรและยานพาหนะที่ใช้ในการก่อสร้างถนนของบริษัทยะลาไฮเวย์จนทำให้เจ้าหน้าที่ตำรวจนั้นเสียชีวิต1นายในเหตุการณ์ครั้งนั้นนะครับและได้รับบาดเจ็บทั้งหมด4นายเมื่อวันที่ 17 กุมภาพันธ์ที่ผ่านมารวมทั้งนายอิบรอฮิมนายนี้นะครับยังมีหมายจับในคดีความมั่นคงจำนวน1หมายซึ่งเกี่ยวข้องกับเหตุระเบิดในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้นอกจากนี้เจ้าหน้าที่ยังตรวจยึดอาวุธปืนพกขนาด 9 มม.ของคนร้ายในที่เกิดเหตุได้ด้วยนะครับต่อมาช่วงเวลา 11:30 น.ในวันเดียวกันหลังจากการปะทะเสร็จสิ้นแล้วทำให้คนร้ายเสียชีวิตนะครับทางเจ้าหน้าที่ก็มีการเตรียมนำศพไปส่งโรงพยาบาลธารโตเพื่อที่จะพิสูจน์ศพ ซึ่งระหว่างที่กำลังนำศพออกจากพื้นที่คุณผู้ชมนี่ก็เป็นภาพเหตุการณ์ครับมีชาวบ้านจำนวนหนึ่งซึ่งส่วนใหญ่เนี่ยเป็นวัยรุ่นได้พยายามที่จะแย่งศพจากรถกู้ภัยเพื่อที่จะนำศพไปทำพิธีทางศาสนาแต่เจ้าหน้าที่ได้ขอเวลาในการนำศพไปตรวจอีกครั้งที่โรงพยาบาลก่อนชาวบ้านกลุ่มดังกล่าวไม่ยอมก็พยายามที่จะแย่งศพซึ่งเรื่องดังกล่าวนะครับทางหน่วยงานทหารเองก็ดีฝ่ายปกครองเองก็ดีนะครับผู้นำชุมชนเองก็ดีก็พยายามที่จะเข้าไปชี้แจงทำความเข้าใจกับกลุ่มชาวบ้านอีกครั้งหนึ่งนะครับว่าทำไมจะต้องนำศพไปตรวจพิสูจน์นะครับ
ค่ะ
เช้านี้ที่หมอชิต